เฮ้ยนี่ของกูนี่ของกู
เฮ้ยอันนี้ของกูเว้ยเหรียญ10เว้ยเหรียญ10 โอ้
อะไรวะไม่มีเลย
โหไปนู่นเลย
เจอเด็กเก็บกระทงแบบนี้จะทำยังไงดีครับ
สวัสดีครับ ผมบี้เดอะสกาครับ และคู่มือมนุษย์ในวันนี้จะนำเสนอตอน วิธีแก้เผ็ดเด็กเก็บเหรียญในกระทง จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ
เฮ้ยของกูของกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งเฮ้ยของผมอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้แบงค์อันนี้แบงค์
ของกูแบงค์หาของกูของกู
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้ทงทงทง ไม่ออกไม่ออก
เอาไม่ออกทิ้งทิ้งทิ้ง
กระทงมาแล้ว เฮ้ยมาดูดิ ใครหยิบเหรียญพ้องตายหยิบ
นั่นไงมึงหยิบมึงเป็นคนหยิบเลยมึงอะไรหยิบ
ไปเลย เขาส่งมาให้มึง
ไม่ใช่แล้ว
ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทงทง
เฮ้ยกูก่อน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 
ไปทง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  ไอ้เหี้ยระเบิด
เฮ้ย
กระทง เฮ้ย ไอ้ ไปได้ไงวะ
เฮ้ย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 
เชี่ยตำรวจสัตว์
ไปเลยเดี๋ยวไปยิงไฟแตกไอ้นี่เพอเป็นไม่ได้
เอา
ไป
ไปเลย
เฮ้
ไปไป
ยเฮ้ยเฮ้ย
กระทงกระทง
เฮ้ยลงมาลงมา
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งว้าว อย่ายุ่ง
เป็นไงบ้างครับกับวิธีแก้เผ็ดเด็กเก็บกระทง ถ้าเพื่อนๆมีวิธีอื่นนอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ตรงนี้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ กดเลย Subscribe เฮ้ยโอ้โหและคลิปย้อนหลังของพวกเราครับ ดูได้ที่ตรงนี้เลย เฮ้ยอย่าเพิ่งยุ่ง คู่มือมนุษย์ตอนต่อไปจะเกี่ยวกับอะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เฮ้ยกระทงโอ้ย
แล้วกูอยากจะเรฟให้และเซฟเพราะมันน่ะลาวเหมือนกับเอฟว่าไงเล็บมึงรอคอย
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าลืม
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs>